รีค่ะ
เลิฟลี่ค่ะ
ทำอะไรคะวันนี้
จะมาปลูก
ปลูกต้นไม้ค่ะ
ปลูกแตงโมค่ะ
ปลูกงูค่ะ
จะมาปลูกแตงโมค่ะ
โมค่ะ
พี่โบ
สวัสดีค่ะโบค่ะ
วันนี้จะทำอะไรคะ
วันนี้จะมาปลูกแตงโมค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมันค่ะวันนี้เราจะมา ปลูกแตงโมค่ะ
เอาค่ะใครเริ่มก่อนคะ
เลิฟ
เอาลงไปนั่งข้างล่างค่ะ
แล้วก็ รีเลิฟรี่
เลิฟลงเอาเก้าอี้ออกจากตัวเองแล้วก็ลงไปทำข้างล่างดีๆค่ะ
เอาอย่างแล้ว
โอเคค่ะ
เอาใช่
เอาไม้ไหนเนี่ยเอา ค่ะทำยังไงคะปลูกยังไงคะ ปลูกยังไงคะ
ตุ๊กเขี่ยเล่นอ่ะยายตุ๊ก
เอาปลูก เอาปลูกยังไงปลูกยังไง
ไม่ใช่
ปลูกไม่เป็น
เอาแหย่ลงไปแล้วก็เอาเม็ดลง
ยายตุ๊กยุง
เอาเม็ดลง
เม็ดลงแล้ว
เอาลงไปยัง
เอาลงไป
แล้วกดลงโอเคเอาลงอีกเม็ดนึง
ยังไม่ได้ลงเลย
เอาเม็ดลงไป เอาไม้กดลง ไม้กดลง โอเค
ทำไมวิ
แล้วไม้ให้มันครบ4 เม็ดก่อนลูกเอาปลูกให้ครบ4 เม็ดก่อน
ถูกแล้ว
เอาเร็วๆน้องน้องเร็วๆค่ะอีกน่ะอีกในมืออีก2 เม็ด4 เม็ดอ่ะ ปลูกให้ครบค่ะ พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วย เลิฟลี่พูดด้วย
มาปลูก
เราจะรอชมตอนกินแตงโมกันนะเราจะได้กินไหมนี่แตงโม
แตงโมกันค่ะ
ได้กิน
เราจะได้กินแตงโมไหมลูก
แต่เหลือหวานไม่รู้นะ
เอาจะเคลียร์
กว่าจะได้
เลอะลูกจะเคลียร์เลอะค่ะ
เลิกพอแล้วมันเสียเวลาเพราะน้องนี่แหละ
เอาลงอีกเอาเม็ดลงอีก
เร็ว ตรงนี้ มา พี่
เลิฟ
ทำให้เอาไหม
ให้น้องก่อนให้น้องทำก่อนอย่าไปยุ่งกับน้องค่ะ
เหลือกี่เม็ดขอดูหน่อย
หนึ่ง นี่
อะไร
ค่ะ
ก็ทำหมูไม่ลง
โอเค อ๋อเอาคราวนี้เสร็จแล้วเราบอกยังไงบอกยังไงรอชมนะคะว่าแตงโมเราจะขึ้นไหมพูดด้วย
เราชมนะคะว่าแตงโมจะขึ้นไหม
เลิฟ พูดด้วยค่ะ มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะพูด
แตงโม
รอชมนะคะว่าแตงโมจะขึ้นไหม
ขึ้นไหม
แตงโม จะขึ้นไหม
จะขึ้นไหม รอชม
ค่ะ
ค่ะรอชม
โอเคคราวนี้ตาพี่โบแล้วพี่โบ
ตามมาเลย
พี่มะลิเหรอ โอเคตาพี่มะลิก็ตาพี่มะลิ
อันนี้หนูเอาไปล้างไม่ใช่เหรอ
ทำตรงไหนทำไปเถอะตามข้าช่างไม่รู้
ปลูกไปค่ะ
จะเลยใช่ไหม ค่อยๆทำไป เอ้า เลิฟยา
ค่อยๆทำไป
ยาพี่มารีเขาต้องใช้
ค่อยๆทำไป
สมาธิเอ้ยเลิฟอย่าเล่นอย่า น
ตัดมันยังอยู่
อย่าเล่น
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
แล้วค่ะหนูจะเก็บเม็ดแตงโม
หัว ระวังหัว ระวังหัวชนกันนะ
ตึง
หัวพันกันนะหัวพันกันนะ เดี๋ยวหัวพันกันนะ
เอาซะรูใหญ่เลยนะมะลิ
สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่อยากปลูกแตงโม
ตึง
วันนี้กินแตงโมเลยอยากปลูกแตงโมใช่ไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวเล็กมา
เอาพี่มะลิบอกสิรอชมค่ะ
รอชมดูแตงโมกันค่ะ
ว่ามันจะขึ้นไหมฝีมือ
ว่ามันจะขึ้นไหม
พี่โบค่ะคราวนี้ตาพี่โบค่ะ
เลิฟ
แล้วก็มาอยู่บ้านหนูก่อนใช่ไหม เราอยู่บ้านหนูใช่ไหม
อุ้ยไม้หัก
บ้านพี่
บ้านเดียวกันอาจจะ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย
ตามจริงมันบ้านเราใช่ไหม
หัวชนกันแล้วหัวมุดแล้ว
เฮ้ยเพนยา
หัวมุดแล้วหัวชนกันแล้ว
โอ๊ ย
อย่าทำน้องอย่าทำน้องค่ะ
ไหนขอดูมือหนูทาสีหน่อย อันนี้สวยเอาข้างที่หนูทำอ่ะอันนี้สวย
ใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ อันไหนสวยคะ
แล้วก็นะ สีนี้หนูอยากทำใหม่อ่ะมันไม่สวย
นี่ ไม่เอาแล้ว
เลิฟ
ไม่เอาแล้วค่ะ
เลิฟแบบไม่จริงเลิฟอะชอบแต่เลิฟอยากทำอีก
สนุกสนานกันใหญ่ อย่าลืมแล้วใครจะเป็นคนรดน้ำคะคันนี้
น้องรดไม่เป็น
อย่าลดฉ่ำนะลูกนะ
น้องทำไม่เป็นป้าตู่
ทำเป็น
ถ้าทำเป็นเมื่อคืนนั้นใครรดต้นไม้อันนั้นล่ะมีแต่พี่คนเดียวมีแต่
เปลี่ยน
ไม่ใช่
แต่เรา
ตกลงใครจะลดคะ
หนู น้องรดไม่เป็น
เปลี่ยนเวรค่ะเปลี่ยนเวรกันแล้วก็หนูก็สอนน้องค่ะ
แต่หนูไม่เป็นนานแล้ว
อ่าฮะ
เลิฟอย่าเล่น
แล้วพอแล้วแล้วก็ไปวางบ้านหนู
ไปไหนมาชมกันค่ะ
เสร็จแล้ว บอกก่อนว่ารอชมค่ะ
มาชมค่ะว่าแตงโมจะขึ้นไหม
บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆมาให้ชมใหม่ค่ะ
บ๊ายบา ย ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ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 